เอาแล้วเป็นเลขคำนวณบ่
เลขเลขอีพ่อนี่เป็น
บ่เฮ้ย
เลขจังไหนพ่อเลขคำนวณหรือเลขฝันหรือเลขจังไหน
มันเลข มันเลขตัดเลขตัด
เลขตัด
เลขตัด
เลขตัดคือเลขคำนวณเนาะพ่อเนาะแม่นบ่
เขาตัด
มันเรื่องคำนวณแล้วมันเลขตัดคันว่าออกสามสามเจ็ดสองเดี๋ยวก็เฮ็ดตัดเลขตัดสิบตัวเนี่ย มันจะเหลืออยู่ห้าตัวเขามาตัดอีก
โอ้
มันจะเด็ดตัวใดจังซี่นะ
โอ
ง้วดนี้เราให้เขาได้สามหนึ่งสามศูนย์
อืม
เขาก็ซื้อเอาสามศูนย์ศูนย์สามสามหนึ่งหนึ่งสามแบบนี้ค่ะ
ครับ อืม
กับหนึ่งสี่เป็นเขาเฮ็ดเราเราได้น่ะนะมันมีเท่านั้นน่ะ
บ่
มันหยังล่ะ
อืม
เอามา
ไอ้เมีย
มาจะใส่แบบนี้เขาเรื่องเป็นน้องแม่เนี่ยอืม
ดีแท้เนาะใบ
สองหนึ่งหาสี่หนึ่งหาเละตัวไหน
งวดใหม่เพิ่นบ่
อืมขึ้นมาสองหนึ่งมันเขียน
อ่าเดี๋ยวนี้เขียนไว้
แต่ของไฟมันสิตามมา
ครับ
ซื้อไปเบิดนั่นล่ะ
อันเดียวสิบ่ตัวเดียวกันบ่
ซื้อว่าของเห็น เท่าไหร่แต่ว่าเป็นว่ากันได้ลงไปสิตำเอาไปสิโชคแล้วเนาะ
โอ้
อืม
เอามันอ่อนละหันเฮามูลหิจักแล้ว
เอามันถูกผิดเป็นเรื่องธรรมดาแม่เอ้ยเขาเข้าใจอยู่เดิบ่แม่นว่าสิมันต้องถูก
เนาะ เออ เพราะว่าเพิ่น
บ่นั่นซั่นนี่
เพิ่นได้บ่เว้าให้บ่ตัวยังโอ้ยธรรมดาให้เสียไปไปบ่จะถือพะนะก็บอกกันไปละแค่โชคก็โชคเจ้าว่านั่นก็
เออ มันก็มีเที่ยเที่ย
แต่ยามาเถอะดอกบ่ว่าน่ะ
โชคเที่ยหมาน
เออ
แม่นบอกมาแล้วคันบ่ถูกเลขอยู่ในใจก็บ่ซื้อลางคนเป็นซั่นเด้
บ่ลางคนก็บ่เอาน้ำเห็นว่าเราบอกอยู่นี่เฮ้ยผู้เอาเห็นบ่
ครับ ครับมันเป็นจั่งซั้นเด้
เล่นเล่นซับเอา
ครับ
สองตัวซับเอาอันนี้ก็ตัวต่อ
เฮ้ยผู้เอาน้ำเล่านี่
ครับ เลขอีพ่อนี่สิมีงวดละจักหางพอ
นี่ส่วนมากจะสามประตู
บ่
สามตัวกันนี่ละ
เขาฟังฟังเลยวะ
อืม
เนี่ยสามตัวกันเขียนไว้
อืมโอ้ นี่ มีมีทั้งสามตัวสองตัวเนาะพ่อเนาะ
อืม
สามตัวก็มีสองตัวก็มี
เล่นกับไปกลับเอาเล่นล่างเล่นบนคูคูณเอา
ครับผม เดี๋ยวได้พอได้อ
ของก็เล่นไว้แล้วล่ะ
อืม
เราซื้อบ่หลายแล้วนี่หั่น
เจ็ดสี่หนึ่งอันห้าสิบคูณห้าสิบพันละซุมนั้นก็สิบคูณสิบ
ซื้อน้ำลูกสาวหั่นน่ะซื้อไปเป็นละพันอุ้ย
ซุมไอ้
พันหก
มาสุกรนี่ให้เบิ่งฮอดไอ้ซุมเฮ็ดไว้ ที่ว่าไอ้เฮ็ดไว้ไอ้นั่นตัวอย่าง
โอ้
โอ้ยว่าซั่นน่ะบ่เคยนั่น
คำว่าถึงนี่สิจื้อบ่ได้นับหลงเราว่า
อืม
กินอยู่เรื่อยทุกงวด
อืม ทั้ง
งวดว่าก็ฉลองกันม่วนกึบอยู่นี่แล้วผมก็ได้
มากันถือแล้วก็เลี้ยงไง
เออแล้วเลี้ยงครับ
งวดนี้ก็ว่าอันเลี้ยงหัวหมูเพิ่นเอาดิเพิ่นสิ
อืม
ให้ถือบ่
อืมขึ้นขึ้นมือมื่นขึ้นก็ถวายหัวหมูว่าซั่นดอกข้างในพุ่นศาลเจ้า
ปรารถนาเอาเงินแสนกับเงินล้านนี่น่ะเจ้าของเพิ่นน่ะ
อืม
ปู่นก็บ่ถึงหมื่นก็น้ำแดงธรรมดาว่าซั่นดอก
อืม
ก็ตามคำเว้าคำนั้นเพิ่นน่ะ
เจ้าของเพิ่นมาบ่นแล้วมาบอกแล้ว
อืม เจ้าของสวนเพิ่นก็ได้
ถือนักๆใส่หนีบ่เบิดถือซ้ำนี่นึงนะท่าน
หาหาโต
อืม
อืม
บ่พ่อหนีพ่อสิน
ว่าน่าสิเอาเป็นล้านพุ่นแล้ววะนะ
ให้เป็นล้านหกล้านสิบสองล้าน
ครับ ว่านาสิ เมียนเงินล้านเหมือนตัวเนาะพอเนาะ
เพิ่นว่าซั่นแหล้ว
เลขมันก็บ่หลายหางนี่ก็มีสามศูนย์สามหนึ่งสี่หนึ่งท่าน
เท่านี้ล่ะเท่านี้ล่ะ สามประตู เล่นกลับก็เป็นหก
โอ้
เล่นกลับเอากลับไปแน่
เลขสามตัวก็ตัดออกมาจากนี่ละที่บอกปู
นี่แหละนี่แหละ
ครับ อืม
สามสามหนึ่ง
เนี่ยตัวอย่าง
หืม
บ่ให้ทายเอาเด้สิว่าเนี่ยเลขตัดเขาว่าเลขตัด
ครับ อันหมู่นั้นแม่นหยังล่ะพ่อหั่น
หึ
นี่อันหมู่นั้น
เลขตัดเลขตัดตัดเนี่ยเหลือเนี่ย
โอ
เนี่ย้ สามศูนย์เนี่ยเนี่ยสามศูนย์เนี่ยเจอสามศูนย์สามอันนี้ก็มาสามศูนย์สี่หนึ่งนี่เจ็ดสี่หนึ่งเนี่ย
ครับ
มันออกมาตามนี้แล้ว
โอ้แต่ละงวดแต่ละงวดเฮ็ดไว้เรียบร้อย
แต่ละงวดแห่งที่
โอ้ยไม่ทายเบิ่งจักบาทเนี่ยพอ
มาไว้ได้เอา
เดี๋ยวเราแทง
บ่
นี่เลขงวดที่แล้ว
อืม
นี่เลขหาเก้าเก้าหาเด้
แต่ว่าคล้ายๆสูตรแม่นางของเจ้าเนาะคือ
เนี่ย
เออ
ว่าสาม
กันเป๊ะ
งวดที่แล้วเนี่ย
ศูนย์สี่ศูนย์นี่แต่ว่าลูกสาวกับฟันมันมาตรงกับของเราอยู่ดิ
เก้าหาเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่
ครับ
มันสิโศกบ่สุก
ปีได้ทั้งเทิงก็ได้เดือนเก้าจ้ะ
เขาฝัน
อืม
มันมาจั่งซี่แล้ว
ว่าอัน
งวดนี้ตัวเด่นตัวเด่นหยังพอเด่น
มันได้ลูกน้อย
ก็นี่เด้นี่เด้
ตัวเดียว
พะนะ
นี่เด้
เด่นสามตัวเดียวโคโล
ลูกน้อยผู้งามงามพะนะมันบอกว่า
สามกับเจ็ดนี่
เด่นสามกับเกียรติเนาะพอเนาะ
บ้านนี้ลูกน้อยผู้งามงามดอกมากินนมดิ
อืม เจ็ดนี่เขาว่าสิมาเบิดปีว่าซั่นคันมาก็มาเจ็ดสี่หนึ่งจังซี่แล้ว
ขั้นกินนมมันมันคือจังมันนุ่มคือจัง เป็นซี่อยู่
เอาสามใส่เจ็ด
โอ
สันพะนะ
้
สันบ่พ่อ
คันคันมานี่มาสะเจ็ดสี่หนึ่งเลย
เจ็ดสี่หนึ่งเต็มเต็มขึ้นมา
งวดนี่
เอาหนึ่งสี่เจ็ดได้บ่คุณพ่อ
คันคันบ่มานั่นก็มาสามสามศูนย์สามสามหนึ่งจังซี่นะเนี่ย
ครับ
เนี่ย
เสียงไปกันละเนาะเฮาเฮาโศก
โอ้ย มันเป็นธรรมดาอีแม่เอ้ย
หืม ทายแล้วเนาะอันนี้เอาไปรอดเอาไปรอดเขียนเอา
ครับผม นะมึงผม
ยังไงล่ะ
ทายไกลๆในจักหน่อยในจังหวะ
สามหนึ่งสี่หนึ่ง
อะบัดนี้ก็ได้เฮาเว้ากับอีพอแล้วบัดนี้เฮากลับมาพิจหน้าเบิ่งทั้งตัวเลขบัดนี้เอ้าจึงให้ FC เบิ่งจักหน่อยกันเอออืม
ตกน้อง
ถือกระถือ
กันมาก็มาสองสามจังซี่ล่ะติดติดกันกันครับ มันเว้นสองมัน
อืมอืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ลายมืออีพอเขียนไว้ เลขสามตัวก็มีสามชุด
สามจุด
อ่ามีเจ็ดสี่หนึ่งสามสามศูนย์สามสามหนึ่งเอ้ยคือเบิ่นดีแท้เหรอ
อืม
เนาะ
มันมาเสร็จเลย
ได้มากได้ก็นำเสนอยังสั่นแหล้วเนาะพอเนาะ
แต่ว่าเพิ่นว่าเลขมีสามนี่ลูกก็ได้ยินมากแต่ใส่
บ่
อืมอีนางการนี่มันถายนะ
โอ
ดังซุ
้
เขาวิ่งสาม
งวดมาส้นกันซุงวด
เลขติดสามได้แม่ว่าท่านจักสิสามหยังข่อยบ่รู้พะนะ
ตัวตัวเจ็ดสี่หนึ่งเนี่ยมาดังกันทั้งใต้บ่มีขายเพิ่นว่าเขาปิดเพิ่นว่าเอ้ามันคือเร็วแท้มันคือ
อืม
แล้วโทรไปหาลูกสาวเรา
ส้นกันซุงวดเจ้าซั่นดอก
ครับ
บ่ดอกลูกสาวเราว่ามันเขาอันแล้วเขาก็ขายไป
อ่า
อืมจริงๆมันนั่นแล้วดิจริงเคียง
หมองเคยถืกติ
เออจริงเคียงมันปะแป๊บแล้วดิเป็นซั่นนี่พอ
อ่า
มันเพิ่นเลขอะไรวะเนาะ
น้องแก้ม
ห่วยพอเรามาจัน
บัดบัดนี้ตั้งแต่เฮ็ดอันนั้นเด้บัดนี้พ่อตั้งแต่เฮ็ดเลขแล้วฝันดีบ่พ่อ
บ่ฝันเลยคันซื้อแล้วบ่ฝัน
คันคันโอ้
คันสิถูก
อีพ่อจัดแล้วเจ้าซั่นนี่ซื้อแล้วเจ้านี่
จัดแล้วจัดแล้ว
บ่
บัตรลอตเตอรี่สามแล้ว
โอ
สั่งหาใบเนี่ยบ่ต้อง
้ บ่ซื้อ
เมื่อก่อนหาเก้าก็หาหาบ่ได้ลอตเตอรี่
อืมโอ้เป็นที่น่าเสียดายขนาด
ได้แต่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าพุ่นนะ
อืม
ได้มาให้สองใบนี่เด้ยังติดอยู่เนี่ย
ครับ
หาบ่ได้ว่าซั่นว่า
ครับ
โอ้เจ้าขึ้นดึงทัดแต่ละ
เบิดมันอันใดบุญเนี่ย
ลูกสาวข่อยคือมันกับ
ทัดเนาะ
ครับ
ฝันว่าเขาเอาของมาให้เห็นเด้มันก็ฝันตะโดนแล้วนี่งวดนี้
งวดนี้ก็บ่ได้อีก ได้เก้าได้เก้าสามหนึ่งบ่
อ่า
สามสามมันเลขตองบ่ได้เลย
อ่าสามสามหนึ่งหรือเสียวหนึ่งสามสามอีก
อืมเจ็ด เจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งก็บ่ได้ได้เก้าสี่หนึ่ง
แล้วกลับซื้อแล้ว
อืม
ฮะ
นั่นเลขงามเลยเก้าสี่หนึ่ง
เก้าสี่อืม
อืม
คันซื้อแล้วบ่มีฝันคันบ่ฝันจั่งซี้แม่นแล้วแม่นบ่พ่อ
แม่นโลด
คันมี
ตามลัทธิที่มา
คันเราฝันบะหลอกบะแหลกไปทั่วที่บ่บ่บ่
ถ้าบ่ถือกันฝัน
บ่ถูก
คันเราบ่ฝัน
ฝันไปไปทั่วแล้ว
บ่ ถือ
คันบ่ฝันถูกโลด
บ่ฝันถือ
อืมคันเรานิ่งถือ
โอ้เปลี่ยนชั้น
เป็น เป็นซั่น
เออซ้อนของเรา
เอาจั่งซี้เด้อพ่อ
ครับ
ลูกสิว่าสิเล่นน้ำลายอยู่ในงวดนี้ห้ามฝันโดยเด็ดขาดเด้อพ่อเด้อ
บ่ฝันแล้วบ่อยากฝันก็มันบ่ฝัน
ฮ่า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 
อย่าฝันเด้อติ
เด้
ไม่อ้ำ
แน่นอนเลย
อืม
ถามข่อยเจ้าฝันหยังบ่ว่าน่ะบ่แล้วสะดอกข่อยก็บ่ฝัน
ห้ามฝันโดยเด็ดขาดงวดนี้
นอนกับผู้เมียขึ้นก็ตีสามตีสี่ก็ลงมือยางแล้ว
โอ้ยอีพ่อยังกรีดยางอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เอากรีดยางเด้เนี่ยคือ
เอาโทษเด้อพ่ออายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
เจ็ดสิบเอ็ด
71
เจ็ดสิบเอ็ด
ปัดโธ่ว่าเรายังแข็งแรงอยู่ลูกเป็นตาอ่อนซ้อน
เบิ่งด้วยเลขท้ายโทรศัพท์
ว่ามัน
ว่าอยู่
เก้าห้า
หกสิบนึงติ
อืม
อายุว่าหันก็เจ็ดหนึ่งเอาอายุเจ้าของก็โอ้ยอย่ามันบอกมาตาม
วันหกสิบหกสิบสองติ
คน 60อายนะพ่อ
เจ้าของ หึ
ความขยันเจ้าน่ะ
แม่นบ่
เบิดเท่านั้น
เออหน้าเราแดงตรงๆอยู่นี่คือผู้บ่าวนี่แหละ
อันนี้อันนี้สังกะสี
อา
ไอ้ส้นสังกะสีขั้วน่ะ หมอตัด ตัดเย็บ แต่ว่าเหียนมันมันตั้งล้านนี่
บ่ โอ้บ่โอ้ปกติก็
ปกติกระดกอยู่เนี่ย
บ่ อืม
มันอันนี้มันยาวยังคล้ายๆอันนี้หมอตัดอยู่อันนั้นไม่เนี่ยตัดเย็บแผล
อืม โอ้ โอ้หมอตัดออก
เขาเลิกเนาะ
อืม
แต่มันอันมันออกซ่าแล้วผู้เฒ่าเนาะบ่คือคนหนุ่มน่ะคันคนหนุ่มก็เต็มแล้วเนาะ
อืม เออก็อย่ามันเถอะพอว่าจะเลขเราถูกบ่เป็นหยังดอก
ต่างมันเถอะเขาได้อยู่ดีไม่แห้ง
นี่แต่จังว่าเขาว่าเก็บแล้วมันก็ได้โชคได้ชัยจั่งซั้นตัวเขามาจักงวดแล้วพอเลขอีพ่อ
อืม โอ้ยนับบ่ไหวหรอก
มันเข้าอยู่พอปานนั้นบ่พ่อ
มันเข้าเรื่อยอยู่เลย
โอ้
นั่นน่ะถามจานในนั่นยัง
อืม
บ่ถือสามแล้วก็ถืองวดมาแล้ว
จานเยี่ยม
ครับ
บ่ขึ้นบนก็ลงล่างบ่ขึ้นล่างก็ลงบน
อืม
บ่
เออเรียกแล้วน่ะ
ต้องคูณต้องคูณต้องล่างต้องบนนำ
อ่า
โอ้ความ
แต่ว่าว่างหันเราก็ให้เก้าหนึ่งกับเก้าหาเท่านั้น
ห้วย
มันก็ลงล่างล่ะ
โอ้
แต่เรา
เขียนกลับไป
เปลี่ยน
มักหลายเก้าหนึ่ง
คูณเนี่ยว่าคูณ
เปลี่ยนสั้น
ล่างบน
เออคันออกเก้าหนึ่งเราได้
โอ้ผมย่านเจ้ามือบ่รับอยู่ดอกว่าเอ้ย
หาหกหมื่นอยู่
เนี่ย
ผมย่านเจ้ามือบ่รับอยู่ ผมสิไปซื้อสามตัวล่างนี่ย่านเขาบ่รับอยู่ผมว่า
อ่า
ตัวนี้
ลอตเตอรี่อย่างเดียว
ครับลอตเตอรี่อย่างเดียว
เว้ย ตัวนี้ไอ้ก็หานั่นผู้ขายเนี่ยวัดหาให้
ครับ
ตาเพิ่นได้ยังไงว่าสันถามลูกสาวผู้
อืม
ซื้อผู้ขายเนี่ย ได้หนึ่งเก้าหาเก้าว่าสัน
ครับ
เอาหาเก้าสิบคนสิบเด้อว่าสันครับ
เลขสวยอยู่เลขงามอยู่ ลูกจียาวนำอยู่ดอกงวดนี้ก็ได้
วันขี้ก็เป็นเลขคู่อยู่ไทย
ครับสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณพ่อแสวงนะครับ ซึ่งคุณพ่อเป็นอาจารย์คำนวณนะครับ เขามาหลายงวดแล้วนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อแสวงนะครับก็ดังที่ FC เห็นนั่นแหละครับสำหรับ FC ท่านใดที่เขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะได้รับคลิปเด็ดๆข่าวสารดีๆจากทางช่องทองใสพารวยนะครับ เอามักชอบก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้อครับเด้อถ้าบ่มักบ่ชอบกับพานนะครับ แต่ว่าของคุณพ่อเนี่ยเขามาเรื่อยๆนะครับตามฟังข่าวมานะครับก็ลองเมืองวางงวดวันที่ 16พฤศจิกายน 64นี่จะเข้าอีกหรือไม่นะครับเอาก็รอติดตามไปน้กันนะครับ ในงวดนี้ลุ้นไปด้วยกันนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีมีโชคมีชัยกันทุกท่าน สวัสดีครับผม